วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับ พาพี่น้องมาเก็บพันธุกรรมข้าวดูลักษณะของพันธุ์ข้าวแต่ละสายพันธุ์เด้อพี่น้อง ลมหนาวก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมน้ำก็ยังในแปลงนาก็ยังมีเยอะอยู่ นะครับผมสายพันธุ์ข้าวที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับผมมีชื่อว่าข้าวเจ้าหอมลาว นะครับดูใกล้ๆนะครับผม จับรวงถี่เด้อพี่น้องจับรวงถี่เมล็ดใหญ่นะครับ แต่ก็ปานกลางนะครับพี่น้อง ข้อต่อสีเขียวลำป้องสีเหลืองนะครับผมข้าวเจ้าหอมลาวยังไม่พร้อมเก็บเกี่ยวนะครับผมแต่ว่าเป็นแป้งแล้วนะครับผมพี่น้องเริ่มมีสีเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาให้พี่น้อง ได้ดูได้ชมก่อนนะครับสำหรับข้าวเจ้าหอมลาวนะครับเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไป สายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับเมล็ดสีแดงๆนะครับผมปลายเมล็ดมีจุดสีแดงๆนะครับมีชื่อว่าข้าวเหนียวหอม นะครับ ข้าวเหนียวหอมเมล็ดก็จะประมาณนี้นะครับเมล็ดสีแดงๆนะครับเมล็ดสีแดงๆพี่น้องดูวิเคราะห์ได้เลยว่าลำต้นนะครับก็ต้องสี ออกแดงๆนิดนึงสีชมพูนะครับผมข้อต่อสีเขียว นะครับแต่ก็ปานกลางนะครับรวงจับรวงพี่น้องจับรวง เป็นปุ่มเป็นพวงดูพี่น้อง จับรวงสวยงามเนาะอันนี้สวยงามนะอันนี้ชื่อข้าวเหนียวหอมนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับ สายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับโยกเยกโยกเยกอยู่นี้นะครับผม จับรวงประมาณนี้แหละพี่น้อง จับรวงเป็นพุ่มเหมือนกันนะครับเมล็ดอ้วนนะครับ ปลายเมล็ดมีจุดสีดำนะครับแต่ก็ปานกลางนะครับ ลำป้องสีม่วงนะครับข้อต่อสีเขียว เด้อพี่น้องนี่ไงนี่ไง นี่ไงนะครับมีชื่อว่าข้าวเหนียวตาปาน นะครับข้าวเหนียวตาปานสูง140 เซนนะครับใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับพี่น้อง เราจะใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วเอาวิดีโอนะครับมาเก็บลักษณะพันธุกรรม นะครับให้พี่น้องได้ดูได้ชม เป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่ละสายพันธุ์อาจจะไม่ให้ได้ดูทั้งหมดนะครับเพราะว่าเวลาในการอัดคลิปมีจำนวนจำกัดนะครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ด้วยพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับสายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับเป็นชุดอนุรักษ์สายพันธุ์156 สายพันธุ์นะครับมีแบ่งเป็น ซองนะครับเพียงซองละ20 บาทนะครับ สนใจสอบถามทางช่องทาง LINE@ นะครับวรินทร์ฟาร์มหรือช่องทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0909445400 นะครับมีขึ้นใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม สายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับมีชื่อว่าข้าวเหนียวรากแห้งนะครับผม เมล็ดคล้ายๆเมล็ดลืมผัวนะครับข้าวเหนียวลืมผัวนะครับอันนี้เป็นข้าว เหนียวข้าวเจ้ารากแห้งนะครับผมเมล็ดจะสีอย่างนี้นะครับลำต้นสีเขียวนะครับข้อต่อสีม่วงนะครับผมเหมือนกันหมดเลยเป็นเมล็ดคล้ายๆกันหมดเลยนะครับผม ข้าว เจ้ารากแห้งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับพี่น้อง เดินงงในดงข้าวเด้อพี่น้อง พาพี่น้องชม พันธุ์ข้าวนะครับระยะใกล้จะเก็บเกี่ยวนะครับผม เก็บไปให้หมดนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะมี ทีมงานมา เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เอามาให้พี่น้องได้รับชมนะครับก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้อง สายพันธุ์นี้นะครับผมที่พี่น้องได้ รับชมอยู่นี่นะครับผม มีชื่อว่า เดี๋ยวไปดูป้ายชื่อแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง เอาละเจอแล้วนะครับข้าวเหนียว3รวงนะครับพี่น้อง สวยงามมากเลย นี่ จับรวงทีครับผมพี่น้องข้าวเหนียว3รวงเห็นแล้วเป็นพุ่มเป็นพวงนะครับผมนี่ ลองดูไว้นะครับพี่น้องลองดูไว้ถ้าสนใจก็ ทักถามวรินทร์ฟาร์มเข้ามานะครับเรามีแบ่งเป็นซองนะพี่น้องนี่ จับรวงทีครับผมนี่ เรื่องเงี้ยทีนี่ นะครับข้าวเหนียว3รวง นะครับรวงใหญ่รวงยาว นะครับ แต่ก็ดีนะครับผม ข้อต่อและลำป้องนี่สี เขียวนะครับผม เดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับพี่น้องปลูกอนุรักษ์มาหลายปีแล้ว นะครับ ได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม เป็นข้าวก่ำทำข้าวเม่านะครับผม ข้าวก่ำทำข้าวเม่า ได้มาจาก ผู้ที่ร่วมพิธี ไหว้บูชาแม่โพธิ์ศพนะครับที่มูลที่ข้าวขวัญ เราก็เลยเอามา ท่านเล่าว่าข้าวเหนียวตัวนี้นะครับเอาไปทำข้าวเม่าอร่อยที่สุดนะครับผม เราก็เลยขอแบ่งมา1 ขีดนะครับผมเอามาปลูกอนุรักษ์ไว้ นะครับเราเลยตั้งชื่อว่าข้าวเหนียวก่ำทำข้าวเม่านะครับ มันจะมีลักษณะของแต่ละสายพันธุ์นะ เอามาให้ดูให้ชมครับผมใบสีม่วงนะครับผม รวงทีจับรวงปานกลางอยู่นะครับผมลำต้นสูงเพียง120 เซน นะครับผมเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับ ครับ ไปเร็วๆเลยนะครับพี่น้อง สายพันธุ์ที่ ดูรับชมอยู่ข้างหน้านี้นะครับมีชื่อว่าข้าวเหนียวหวันนะครับ เป็นข้าวเหนียวทางจังหวัดน่านนะครับผู้พัฒนาสายพันธุ์ชื่อ พี่หวันเรานะครับผมอันนี้คือหวันหนึ่งนะครับผมเป็นข้าวเหนียวหอมนะครับข้าวเหนียวหอมที่พัฒนาสายพันธุ์มาเราก็เอาปลูกอนุรักษ์ของพี่เขาไว้นะครับไม่เยอะนะครับผมลำต้นสูงเพียง120เซน นะครับผมเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับ มาแล้วครับผมแดงเมืองเลย <laughs> ข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนะครับเม็ดสีแดง นะครับ มันไม่ถึงสักทีเพราะมันเลยนี่เองนี่ ข้าวเหนียวแดงเมืองเลยจับลงทีครับผม ลำป้องสีม่วงนะครับข้อต่อสีเขียวนะครับแดงเมืองเลยมีไม่เยอะนะครับพี่น้องมีไว้แบ่งปันพี่น้องอยู่นะครับเป็นซองจับลงทีครับพี่น้องนี่ แดงเมืองเลย ไปไหนก็แดงไปไหนก็แดงหันไปไหนก็แดงนะครับผม เดี๋ยวไปชมท้ายพันธุ์ถัดไปครับผม ข้าวเหนียวที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับผม มีชื่อว่าข้าวเหนียวแตงอ่อนนะครับ มีไม่เยอะนะครับผมกำลังเป็นแป้งและน้ำนมครับผม ข้าวเหนียวแตงอ่อนเป็นเมล็ดสี หม่นๆแดงๆดำๆนะครับผมนี่ แตงอ่อนนะครับผม เป็นพันธุ์ข้าวช่วยอนุรักษ์สายพันธุ์ต้นนี้สูงนะครับผมไม่ล้มนะครับลำต้นแข็งโอเค นะครับเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม ครับสายพันธุ์ที่รับชมอยู่นี้นะครับมีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมเมืองเลยนะครับ หอมเมืองเลยนะครับพี่น้องนี่ จับรวงปานกลางครับผม ข้าวเหนียวหอมเมืองเลย นะครับลำต้นสูงเพียง120เซนเท่านั้นเองนะครับพี่น้องนี่ นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม ครับสายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้ครับย้ายสถานที่นะครับผม เป็นพุ่มเป็นพวงนะครับผมหอมคลองหลวงนะครับผม ปีที่แล้วไม่ได้ปลูกแปลงนี้นะครับผมปลูกอีกแปลงหนึ่ง นะครับปลูกอีกแปลงหนึ่งก็เลย ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่าที่ทิ้งไม่ได้คือจับรวงทีนะครับเป็นพุ่มเป็นพวงเลยหอมคลองหลวงเป็นข้าวเจ้านะครับผม เดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผมเป็นข้าว เหนียวหอมทุ่งเม็ดใหญ่เม็ดอ้วนเม็ดโตนะครับผม ปีนี้ไม่สมบูรณ์ครับผมไม่ค่อยสมบูรณ์นะ ข้าวเหนียวหอมทุ่งเป็นข้าวเมล็ดใหญ่นะครับ เราปลูกอนุรักษ์มาหลายปีหลายพื้นที่นะครับแต่ความสมบูรณ์แต่ละพื้นที่จะต่างกันนะครับ ข้อต่อและข้อต่อสีเขียวลำป้องสีเหลืองนะครับผม นี่ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับพี่น้องนี่ ดู นะครับ หอมทุ่งนะครับมีไม่เยอะนะครับผม มีแบ่งเป็นซองนะครับ พี่น้องที่จะเอาไปแบ่งเป็นกิโลนี่เราคงมีไม่ถึงนะครับมีได้แบ่งเป็นซองเอาไปปลูกอนุรักษ์ปีถัดไปค่อยขยายเด้อพี่น้องเด้อ หอมทุ่งนะครับเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม ครับสายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับผม มีชื่อว่าข้าวเหนียวขี้ตมดำ ก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับวันนี้ขี้ตมดำนะ จะมีหลายขี้ตมนะครับขี้ตมใหญ่ขี้ตมพัน อันนี้คือขี้ตมดำ แต่ก็ไม่ค่อยดีครับปีนี้พี่น้อง น้ำมันมาช้า มาตอนเข้ารวงแก่แล้วนะครับแล้วจะมาทำไมมาท่วม <laughs> รวงข้าวนะครับพี่น้องนี่ขี้ตมดำนะ สูงเพียง120เซนนะครับผม เดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับพี่น้อง ยืนงงในดงข้าวครับพี่น้อง อีกหน่อยหนึ่งครับผมมีไม่อีกหลายสายพันธุ์นะครับจะครบแล้วนะครับ สายพันธุ์ที่พี่น้องได้ดูอยู่นี่นะครับผมมีชื่อว่าข้าวเหนียว สาม โฮ่ง <laughs> สามโฮ่งนะครับผมจับรวงปานกลางนะครับผมแต่ก็ปานกลางเช่นเดียวกันนะครับลำต้นสีม่วงข้อต่อสีเขียวนะครับมีไม่เยอะนะครับพี่น้องสำหรับข้าวเหนียวสามโฮ่งนะครับ มาให้ได้รับชมเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม ปลูกปีไหนก็ไม่งามนะครับผม ข้าวเหนียวไก่น้อย ไก่น้อยอะไรไก่น้อยแดงไก่น้อยลายแดงนะครับพี่น้อง ไก่น้อยลายแดงก็ประมาณนี้นะครับผม มีปลูกเยอะแต่ว่าการแตกกอไม่ค่อยดีหญ้าคุมเยอะนะครับผมไก่น้อยลายแดงเด้อไม่แต่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง สูงเพียง120เซนนะครับข้อต่อสีเขียวลำ ข้อต่อสีเขียวนะครับลำป้องสีเหลืองอ่อนนะครับผม จับรวงปานกลางเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวไก่น้อยลายแดงเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม ใครๆก็ตามหาครับสายพันธุ์นี้ ใครๆก็ตามหาสายพันธุ์นี้นะครับผม ข้าวเหนียวธัญศิรินสูงเพียง120เซนนะครับผม มีไม่เยอะนะครับพี่น้องนี่ เป็นข้าวเหนียว นะครับข้อต่อสีเขียวลำป้องสี ลำป้องสีเหลืองอ่อนนะครับผม บางพื้นที่ก็แตกกอดีนะครับบางพื้นที่ก็แตกกอไม่ดีแปลงนี้ หน้าแล้งมันแตกกอไม่ค่อยดีนะครับผมน้ำเพิ่งมาพี่น้องนี่ เมื่อเช้าเกี่ยวข้าวลุยน้ำไปแล้วนะครับผมข้าวเหนียวธัญศิรินนะครับอยู่ในชุดอนุรักษ์156สายพันธุ์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม ครับสายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับผมมีชื่อว่า ข้าว เหนียวขี้ตมกลางยังไม่แก่นะครับผมเป็นน้ำนมอยู่ ขี้ตมกลางเนาะ ข้อต่อลำป้องสีม่วงนะข้อต่อสีเขียวนะครับพี่น้องสูงเพียง120เซนนะครับผม สูงเพียง120เซนเอามาให้พี่น้องได้ เรียนรู้และรับชมไปด้วยกันนะครับผมพี่น้องไปอย่างเร็วๆนะครับพี่น้อง ข้าวเหนียว ขี้ตมกลาง นะครับ เดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับพี่น้อง นี่เลย สายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับมีชื่อว่าข้าว เหนียวฝุ่น นะครับ ข้าวเหนียวฝุ่น ข้าวเหนียวฝุ่นเมล็ดจะแดงๆนะครับผม ข้าวต่อสีเขียวอยู่แล้วลำป้องสีม่วงนะครับผม สูงเพียง130เซนจับรวงดูจับรวง นะครับอัดไว้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้พี่น้องได้ ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันอันไหนที่เหมาะกับแปลงนาของท่านก็ เอาไปปลูกทดลองดูนะครับผมข้าวเหนียวฝุ่น นะครับ โอ้ยเดินลุยน้ำครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับผม ครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับมีชื่อว่าข้าวเหนียวแดงสางช้างนะครับผมนี่ของเมล็ดก็จะออกสีแดงๆนะครับถ้าเมล็ดแห้งก็จะสีเข้มกว่านี้นะครับ นี่เมล็ดที่ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ สูง120เซนนะครับสายพันธุ์นี้ ข้าวเหนียวแดงสางช้าง เอามาพี่น้องดู แดงสางช้างข้อ ลำป้องนี่สีม่วงนะครับผมข้อต่อสีเขียวนะครับผม แดงสางช้าง พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมมีไม่เยอะนะครับผม อีกวันหนึ่งนะครับของเราก็ทยอยเก็บเกี่ยวพันธุ์ข้าว นะครับแต่ละสายพันธุ์อันนี้พร้อมเกี่ยวก็เกี่ยวเสร็จนะครับแล้วก็จะแต่ละสายพันธุ์ก็จะเอาไปนวด นะครับอันนี้ทีมงานเกี่ยว เรามีทีมงานเกี่ยวเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม นี่ สายพันธุ์นี้อัดวิดีโอแล้วนะครับที่เกี่ยวอยู่นี้ก็อัดวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับคลิปชื่อคลิปว่าลัดเลาะแปลงนานะครับผม เดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับพี่น้อง ครับ สายพันธุ์ที่เก็บเกี่ยวนี้ อัดวิดีโอให้พี่น้องได้ดูแล้วนะครับผม นี่โอ้โหเป็นพุ่มเป็นพวงครับรวงข้าว นี่พี่น้อง อันนี้ก็นี่เกี่ยวแล้วนะครับนี่ มีสายพันธุ์ละ2ฟ่อน3ฟ่อนนะครับนี่3ฟ่อน สายพันธุ์หนึ่งนะครับเดี๋ยวสายพันธุ์นี้นะครับนี่ที่พี่น้องได้ดูอยู่นี้นะครับพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมดูป้ายชื่อแป๊บนึง ข้าวเหนียวดอกมะกอกนะครับผม ปีแรกเรามีไม่เยอะนะครับผมปีนี้เราผลิต ตกกล้าเพียง1ขีดนะครับผมนี่พอมีเมล็ดพันธุ์แบ่งปันพี่น้องนะครับผมข้าวเหนียวดอกมะกอกนะครับผมมี เม็ดอ้วนปลายเมล็ดมีจุดสีดำ นะครับลำต้นแข็งนะครับเห็นพี่น้องยังไม่ล้มเลยนี่ ลำป้องดูสิเท่านิ้วก้อยผมอ่ะ ที่สมบูรณ์นะ ลำป้องสีเหลืองข้อต่อสีเขียวครับพี่น้องข้าวเหนียวดอกมะกอกครับ เดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม